สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมการ ที แอล แอล และนี่คือรายการลูกชิ้นลวกไลฟ์สไตล์ครับ ก็ถ้าได้ยินเสียงอะไรระหว่างนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ อาจจะเป็นเสียงเครื่องทำน้ำแข็งตรงนู้นนะครับ หรือไม่ก็เสียงแมวตรงนี้นะฮะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่ผมได้ของเว้ย ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร อ่ะ flashback ไปหน่อย
นี้ด้วยนะครับผมสำหรับคุณการและก็อีกท่านหนึ่งอย่าลืมทักเข้ามาใน inbox ด้วยนะครับผมคุณคือผู้โชคดีที่ได้เสื้อสองตัวจากผม
กลับพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้ว
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมเนี่ยได้เข้าไปดู live stream ของ Gssspotted นะฮะ แล้วก็ได้ของมานะครับ และวันนี้นะครับของนั้นก็มาถึงกันแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะได้ครบเหมือนคนอื่นเขาหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเป็นการชิงโชคแจกฟรีอะเนาะโอเค มาดูกันเลย นี่นะฮะ นี่กล่องก็อยู่ตรงนี้แล้ว จะให้ดูข้างนะครับ จากหน้าซองเนี่ยโคตรโคตรดีเลยเขาผมปกติไม่มีอะไร แต่ข้างบนเนี่ยอ่ะดูนะ เห็นปะ วัยรุ่นชากังลาว จะมาแกะกันนะครับ อ๋อ โอเค ข้างในก็จะมาอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเสื้อ เห็นปะเฮ้ย เหมือนจะครบนะ จะเป็นถุงซิปนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นโปสโปสการ์ดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ผมเป็นไซส์ L นะครับ เห็นรูดซิปเลยนะฮะ นี่ ใช่ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะครับ อะไรคะลูก ไม่ใช่ของเล่นค่ะลูก แมวนะครับ ผม ไฟมันไม่เห็นอะ โอ้ โอเคครับ เมื่อกี้มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะฮะ ผมก็ไปปรับแสงมาแล้ว นี่ ก็นี่นะฮะ เป็นโปสการ์ด Gssspotted ตรงนี้ก็มีเขียน Gssspotted แล้วก็เป็นหน้าลุง ลุงไนท์นะครับ โอเค แล้วข้างในก็จะมีอันนี้ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สองก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่คือสติกเกอร์ Gssspotted นะครับ ซึ่ง ไม่รู้ว่าจะไปติดดีหรือว่า กล้องไม่โฟกัส อ่ะ นี่ หรือว่าจะไปติดดีหรือว่าจะเก็บไว้ดีนะฮะ จะน่าเก็บมากกว่า แล้วก็อย่างสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อนะครับ น่าจะหมดแล้วแหละ และนี่ก็คือเสื้อ Gssspotted นะครับ นี่ อย่างหล่อเท่ ก็เป็นเสื้อนี่นะครับ โอเค นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเสื้อให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไง ไปครับ นี่นะฮะก็คือเสื้อ Gssspotted ใส่มาแล้วนะครับ นี่ให้ดูตา ผมขี้เกียจแบบให้ดูทั้งตัว ก็มันก็จะอยู่ตรงหน้าอกนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับเสื้อ Gssspotted นะครับ ใส่แล้วเนี่ยก็จะคอเย็นขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับเสื้อของ Gssspotted ก็อย่างที่เห็นไปนะครับ นี่คือของที่ผมได้มาจากการสุ่มที่แบบบังเอิญมากรู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ ที่ได้ของมานะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะฮะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้นะครับ ถ้ามีคลิปใหม่เมื่อไหร่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนก่อนใครครับ แล้วก็ถ้าอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปครับ นี่ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบาย